สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องคิดตี้จัง Channel อีกเช่นเคยเป็นประจำนะคะ วันนี้คิดตี้จัง Channel จะพามาทำคลิปเกี่ยวกับการปะพรมน้ำมนต์ในเคหสถานบ้านเรือนที่เราอาศัยอยู่ค่ะ ก็เป็นน้ำมนต์ที่ได้มาจากสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะคะ อย่างเช่นวัด ศาลเจ้า หรือร่างองค์ทรงเจ้าที่ให้มาค่ะ จะเป็นที่อยู่อาศัยที่เราใช้อาศัยอยู่ ไม่ว่าจะเป็นบ้านของเราเองหรือบ้านเช่าก็ตามนะคะ แม้ว่าบ้านที่เราอาศัยอยู่ จะอยู่มานานแล้ว หรือเพิ่งจะเข้ามาอาศัยอยู่นะคะ ให้เราเตรียมธูปมาจุดบูชา พระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ให้อธิษฐานแบบนี้นะคะ จุดธูปค่ะ แล้วอธิษฐานว่า ข้าพเจ้า เอ่ยชื่อนามสกุล ขออาราธนาบารมี คุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ คุณบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ข้าพเจ้าเคารพนับถือ เจ้าที่ที่ข้าพเจ้าพักอาศัย ขอให้มาประสิทธิ์แก่ข้าพเจ้าด้วย ข้าพเจ้าจะพรมน้ำมนต์เคหสถานบ้านเรือนแห่งนี้ ขอให้สิ่งไม่ดีทั้งหลาย ให้ออกไปจากบ้านของข้าพเจ้า ขอความปรารถนาข้าพเจ้าจงสำเร็จด้วยเถิด สาธุ และพอกล่าวอาราธนาบารมี พระรัตนตรัยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เตรียมขันมาหนึ่งลูกนะคะ แล้วก็เอาน้ำมนต์จากหิ้งพระลงมาได้เลยค่ะ เอาน้ำมนต์จากหิ้งพระที่ได้มานะคะ หรือที่เราตักมาจะเป็นน้ำมนต์ข้ามปีก็ได้ หรือพระท่านทำไว้ที่วัดแล้วเราตักกรอกใส่ขวด เอามานะคะ เอามาเทใส่ขันค่ะ เอาน้ำมนต์ที่เตรียมไว้นี้ลงมาแล้วมาเทใส่ขัน ให้เทจนหมดนะคะ ถือว่าเป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ที่เราได้นำมาจากสถานที่ต่างๆ แล้วนำมาไว้ที่หน้าหิ้งพระ เมื่อเทใส่ขันเรียบร้อยแล้ว คิดตี้จัง Channel แนะนำให้ใช้ใบคูณทั้งหมด 9 กิ่งนะคะ ให้เตรียมมาแบบนี้ค่ะ จะได้มีความก้าวหน้า มีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ใบคูณนี้มีความหมายดีมาก เป็นต้นไม้มงคล มาค้ำมาคูณรวมทั้งผู้อยู่อาศัย และผู้มีกิจการค้าขายต่างๆ และวิธีพรมน้ำมนต์ คิดตี้จัง Channel จะแนะนำให้ทำดังนี้เลยนะคะ ให้นำน้ำมนต์ในขันนี้ พรมจากหลังบ้านออกไปหน้าบ้านนะคะ และก็พรมจากหน้าบ้านเข้าไปในบ้าน พร้อมกับอธิษฐานอาราธนาบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดังกล่าวข้างต้นว่า ขอให้มาประสิทธิ์แก่ข้าพเจ้าด้วย ข้าพเจ้าจะประพรมน้ำมนต์เคหสถานบ้านเรือนที่อยู่อาศัยแห่งนี้ ขอให้ข้าวของเงินทอง โชคลาภความสุขความเจริญ จงเข้ามาสู่บ้านที่ข้าพเจ้าอาศัยอยู่นี้ด้วยเทอญ สาธุ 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 ทำให้ได้ดังแบบนี้นะคะ ก็จะบังเกิดเป็นสิริมงคลแก่บ้านเรือนที่เราอยู่อาศัยได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ลองทำดูนะคะ หากได้น้ำมนต์มาตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ถ้าชอบคลิปนี้ของคิดตี้จัง Channel ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อบอกต่อเป็นธรรมทานต่อไปด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ช่องคิดตี้จัง Channel ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ